ป้าลงจอยตาโอ เก่งแท้ ตะกร้อใช่ไหมคะ ชนะอะไรคะ
กีฬาแบดมินตัน
แบดมินตัน
แบดมินตันหมดเลย
สุดยอด โอ้
เดี๋ยวภาพออกมาไม่สวยงาม แล้วเกิดครับ
หวานอร่อย เหมือนคนให้เป๊ะ ส่งคนให้ก็น่ารัก
โอ้ย หวานจ้อย หวานเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
คืนวันสุดท้ายในการ
สีฟ้าต่อลงนอกครั้งที่สองในเซตที่หนึ่ง สีฟ้า
ปกติแล้วตีเก่งขนาด นี้ ปะ ตีแล้วปกติแล้วตีเก่งขนาด ใช่ เราเป็นนิสิต เราเป็นนิสิต สีฟ้าสู้สู้ สีฟ้าสู้ สีฟ้าค่ะ ไป สู้ พี่นิว พี่นิวขอให้ข้ามก็พอแล้วค่ะ ไม่ออก สีฟ้าเก่งมากค่ะ พี่นิวสู้ๆ
เดี๋ยวขาอ่อนเลย
โอ้ย พี่นิวเขาขาแข็งอยู่แล้ว เขาเต้นเมื่อคืนนี้ก็รู้แล้ว
เมื่อคืนมันซ้อนแล้ว
ตึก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  อีปี บุรีอีปี เออ ใช่ บุรีอีปี บุรีอีปี โอ้ ตึม ยา โอ้ย สีฟ้าสู้ๆ สีฟ้าชนะแน่นอน สาธุ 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 เปียง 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 โอ้ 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 โอ้ย 5-2 เฮ้ย คันแข้วแท้วะ สีฟ้าสู้ๆ ค่ะ พี่อายสู้ๆ โอ้ย 6-2 สู้ๆ ค่ะ สีฟ้าสู้ๆ สีฟ้าสู้ๆ โอ้ โอ้ย สีฟ้า โอ้ย พี่เดียวเก่งมาก
สีฟ้าขอครั้งที่สอง
ชนะแล้วไง ชิง ใช่ อันนี้คือชิง อันนี้ชิงอะไรนะคะพี่เฟย เต้น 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 เต้นเลย เต้นเลยแม่ เต้นไหม เอ้า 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 สุดยอด ว้า ลงสองได้สอง โอ้ เก่งแท้ ตะกร้อใช่ไหมคะอันนี้ ลงสอง
พี่แข่งสองได้สอง
แข่งสองได้สองเลย ป้า จะมาเก่งแท้ โอ้โห
เก่งอาจารย์
สมัยที่สี่ เก่งมาก แชมป์สี่สมัยนะครับ
จ้า แชมป์สี่สมัยเลยบอก
สี่สมัยแล้วครับ
ป๊าด คือเก่งแท้ จาก มจ เฮาเนาะ
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
เหลืองนะครับ สุดพิวิทย์ วิไลฤทธิ์ ด็อกเตอร์ ปณธร บูรกันนะครับ สีเหลืองนะครับ เหรียญเงินนะครับ สีส้ม ทศพล ตันเสถียร วิไลพร มะลิวัลย์ เหรียญทองสีน้ำเงิน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธีรทัศน์ โลกกิจจากุล กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ทิติพร สะสมนะครับ เหรียญทองนะครับ ครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์มอบให้กับดร.กรกฎ ชาบัณฑิต สีฟ้านะครับ กับดร.พัชชุดา ภูลสุวรรณนะครับ
โอ้ ใจค่อยสิคะ โอ้ย ออก โอ้ย ใจดอกสิขาด สีฟ้าเก่งมากค่ะ สีฟ้าสู้ๆ ค่ะ สีฟ้าสู้ๆ สีฟ้าสู้ๆ ค่ะ โอ้ โอ้ เว้ย ปัง ปุ้ง เปี้ยะ ปัง ปุ้ง ปุ้ง ปัง เปี้ยะโลด เปี้ยะ เปี้ยะ สีฟ้าสู้ๆ เสิร์ฟเลยค่ะ เสิร์ฟไปโลด ตุ้ม สีฟ้าสู้ๆ สีฟ้าสู้ๆ โอ้ โอ้ สู้ สู้ เหลืออีกสองเอง โอ้ งາມ ງາມ. อีก 42 สีฟ้า สู้ สู้
บอก
เก่ง สวยค่ะ สวย โอ้ย โอ้ย สุดยอดเลยว่ะ ตบ โอ้ โอ้ โอ้ย ออก โอ้ย
เซฟา สู้ๆ คนเชียร์สู้ไม่ถอย ตาย แต่กะม่วนค่ะ ต้องใส่โทรศัพท์ถ่าย เพราะใส่กล้องถ่ายมันซูมบ่ได้ ซูมได้แต่ซูมบ่เป็น
เออ เบิ่งบ่เห็นว่าเท่าใด 8-5 บ่? โอ้ 9-5 9-5 แล้ว 9-5 แล้ว 9-5 แล้ว ฝั่งเฮา 8 ตอนนี้ 9 แล้ว ตอนนี้ 9 แล้ว เออ แม่น ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ เอ้า เอ้า เอ้า
Sorry, sorry. ถ้าเฮา ถ้าเฮา โอ้ย เฮาหลายขนาดนี้
โอ้ย ไม่ได้ค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่
สีฟ้า
เสิร์ฟออก ลูกออก ไม่ออก ปึ๊บ โอเค ตัว รับ ปึ้ม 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 โอ้ โอ้ สีฟ้า เดี๋ยวไปจังหวะ
โอ้ย
โอ้ย
หัวหน้าแก๊งเฮ ຫົວໜ້າແກ້ງເຮົາໄດ້ລະ ຫົວໜ້າເຮົາເລີຍ. โอ้ ชนะอะไรคะ
กีฬาแบดมินตัน
แบดมินตัน
แบดมินตันหมดเลย
สุดยอด โอ้ย อ้าว คุณได้สาม
แต่ว่าพี่ก็เล่นไม่ค่อยเป็น
เล่นไม่ค่อยเป็น อ๋อ เขาเล่นไม่ค่อยเป็น ก็ได้สามเหรียญ ได้ เขาเล่นไม่ค่อยเป็น โอ้โห จับไปได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ ได้
อันนี้ของอะไรอ่ะ
แบดมินตันหมดเลย
แบดมินตัน
แต่อันนี้ก็แบดมินตัน
โอ้โห
อันนี้ก็แบดมินตัน
ยอด ยิ้มหล่อๆ เลยค่ะ ยิ้มหล่อยัง
หล่อแล้ว
เอายิ้มหล่อ โอเคค่ะ
นี่กีฬาอะไรเหรอ อันนี้เป็นกีฬาปิดท้าย
สายลงเยี่ยม สายลงสระ สายลงสายสวรรค์ อ้าว ที่ไหนนอนในสนามเขา โอ้ย
ไปดึง
เอานอนเลย เอา
มา
นอน นอน
บ่ฮู้
ระวังลูกข้าวเหนียว
ລາວໄປລາວບໍ່ບອກນະ ໄປໃສກໍລາວບໍ່ຮູ້.
ข้าวเหนียวเยอะๆ ข้าวเจ้าเยอะๆ ข้าวเหนียวเจ้า เข้าเลย เข้าเลย เข้าเลย
ໂອ້ຍ ສາວຄືງາມແທ້. ໂອ້
เทคนิคการชักเย่อรุ่นหลังเป็นความรู้รุ่นโบราณของรุ่นหลัง
ไป ไป เออ
มัน โอ้ มัน
พี่นิวเต้นดิ เร็วๆ พี่นิวเต้นอย่างนี้ อย่างเงี้ย
ตอนนี้
อ้าว ลูกตั้งแต่ไหนวะ อ้าว เมื่อกี้ยังสีเขียวอยู่เลย
อันนี้ของจากสุพรรณ จำได้บ่ ภาษาลาวเอิ้นหมากกะทัน
หมากกะทัน
แม่นค่ะ
หมากกะทัน หวานอร่อย เหมือนคนให้เป๊ะ ส่งคนให้ก็น่ารัก
โอ้ย หวานจ้อยหวานเจี๊ยบ
ใช่ ใช่
ชิมได้บ่คะนี่
ได้เลยเนี่ยลูก
มา ขอชิมเบิ่งหน่อยเด้อ
หลายคนอยู่ เดี๋ยวแม่มีของ
บ่ได้กินโดนนะเด้นี่ค่ะ
ใช่ อร่อย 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 อ่ะ
อร่อย
แม่พกมา 2 วันแล้ว น้ำจิ้ม เอา
อันนี้เดินทางกลับวันไหนคะเนี่ย
วันนี้จ้ะลูก อ้าว นี่เลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
แวะสุพรรณแล้วจะได้กินของอร่อยนะคะ
ขอบคุณนะคะ มาแต่เธอต้องมีอันติดไม้ติดมือตลอดนะคะ
ใช่ ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปแจก ใช่ สำหรับคนสวยๆและคนน่ารักอย่างหนูตุ๊กตานะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า บ๊ายบายลูก
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ
จ้า
จะกลับ ลืม จะกลับวันไหนนะ
จ้ะ วันนี้แหละค่ะลูก เดี๋ยวปิดพิธีปิดก่อน
อ๋อ โอเค นั่งรถกลับ มีรถมาหรือเปล่า
ขับรถมา
โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทักหาทางไลน์นะคะ
จ้า พักผ่อนเยอะๆ เหนื่อยเนี่ย
เหนื่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
พุทรา
ครับ วันนี้ได้รับเกียรติศาสตราจารย์ ดร.
เหรียญงามแต๊ๆ
ท่านผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปวิทยาเขตเชียงใหม่ ได้ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลนะครับ ขอเชิญท่านอาจารย์
หนูจะมาอยู่ฝั่งนี้ หนูจะได้เห็น
สีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับ ครับ สีม่วง
ฮ้อนหลาย
เชิญครับท่านอาจารย์ครับ สีม่วง มอบไป
ว้าว อันนี้เป็นวอลเลย์บอล
ส่วนที่เหลือนะครับ ก็รับหน้าเวทีนะครับ รับเหรียญเดียวครับท่านอาจารย์ครับ ครับ คล้องคอนะครับ คล้องคอ จะได้สวยงามนะครับท่านอาจารย์ครับ โอ้ ครับสีน้ำเงินนะครับท่านอาจารย์
โอ้
เดี๋ยวภาพออกมาจะไม่สวยนะ แล้วแต่ท่านอาจารย์ครับ ต่อไปให้สีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับเหรียญทองแดง
ว้าวเหรียญทองแดง
ต่อไปเหรียญเงินครับสีเขียวครับ ครับโดยวิทยาเขตขอนแก่นนะครับอีสาน ครับท่านอาจารย์ห้อยคอนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปได้สวยครับท่านอาจารย์ทีละคนนะครับเนี่ย เอางี้เลย
ไหนเหรียญอ๋อ
ครับต่อไปเหรียญทองครับ
เหรียญทอง
ได้แก่ ประเทศไทย เป็นกีฬาวอลเลย์บอล
เบอร์5คือรอแถวว่า
เราแข่งกันสนุกสนานนะครับ จบขึ้นมาก็โอ้โหเหน็ดเหนื่อยครับ
เบอร์ 5หล่อทุกคนครับผม
อาจารย์ถ่ายรูปกับนักกีฬานะครับ
เบอร์ 5 ใส่
ไม่ครับที่เราให้พอเลยครับ
เบอร์5 รอ
ให้เหรียญให้พอเลยครับคนเขมรเหรียญให้ครบเลยครับ อาจารย์ถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อนครับ ครับครับครับ
ถ่ายรูปค่ะ
ขึ้นยืนก่อนครับยืนก่อน
วิดีโอค่ะ
เอาละครับ
ถ่ายรูป
เอาครับนับหนึ่งสอง สามเยี่ยมนะครับ
เย้
ต่อไปครับ
เป็นคลิปที่มีความสุขและสนุกมากๆกับการที่ได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ในงานกีฬาสีของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หลังจากที่ตอนนี้กำลังเดินทางกลับไปที่หอนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็บอกเลยว่าง่วงนอนมากค่ะ ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าความรู้สึกและประสบการณ์นั้นได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับกีฬาสี ในครั้งนี้เป็นปีแรกที่ได้เรียนรู้เลยค่ะน้องเตงไม่แน่ใจว่าอยู่ประเทศลาวมีเหมือนหรือมีเหมือนกันบอแต่ว่าตั้งค่าเบิ่งน้ำกันเด้อ